สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะ หลังจากเดินทางมาจากเชียงคานครับผม เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะกับพักอยู่ที่ หนองคายครับผม มื้อนี้กับพาแฟนคลับทางช่องครับผม มาไหว้หลวงพ่อพระใสครับผมเนาะ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเด้อ หลวงพ่อพระใสครับผมเนาะ เพราะว่าผมมาหนองคาย ตอนใดครับผมเนาะผมก็มาไหว้หลวงพ่อพระใสตลอดครับผม ผมมารอบก่อนครับผมผมก็ มาเช่าครับผมเนาะวัตถุมงคลครับผม ไป
หนึ่งสอง
ครับผมนี่ครับ
เลือกตู้ให้ด้วย
คำแพง
ตู้ลำโพง
น้องคำแพง
เข้ามาเด้อ บอกให้
จ้า ยิ้มแน่
คนจะ วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย
ยิ้มแน่ยิ้มแน
บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย
่ 5 คนเลยพอแล้ว
บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย
ไป ไปเร็วเรา
ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง
ครับผม
กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ พระราชรัตนภูธร
คนหลายมากครับผม
รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
คนเยอะมากเลย
เจ้าคณะจังหวัดหนองคาย เจ้าวาดวัดโพชัยพระอารามหลวงพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ
คนหลายมากครับผมมื่อนี้
ที่เคารพอย่างสูงยิ่งทุกรูป ท่านผู้มีเกียรติพี่น้องสาธุชนเดินทางมาแล้ว ได้ยินเสียงประกาศประชาสัมพันธ์นี้คือ เรียนเชิญ นะฮะบอกบุญ
บอกบุญครับผม
กับพี่น้อง กองในการไม่มีที่ดินครับตารางวาละ50 บาทลงตู้กระจกใสนะจ๊ะ ที่ดินกฐินลงตู้หน้างัวศกนะครับ
ครับผมเนาะ บรรยากาศครับผม
ส่วนบูรณะพระเกศพระเนตรตู้แรกนะครับตู้แรกซ้ายมือของท่านสุดนะครับ
คนหลายมากครับ
บูรณะพระเกศพระเนตรตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา อยากเป็นเศรษฐีที่นาอยากเป็นราชาที่ตารางวาละ50 บาทดอกไม้ธูปเทียนชุดละ20 บาท บูชาวัตถุมงคลบนศาลาพระพราเด้อ นะ
นี่ครับผม
รุ่นถิ่นกำเนิดนะครับเปิดให้จองแล้วเปิดให้บูชาแล้ว
หลวงพ่อพระใส
มีจำนวนจำกัดนะครับอาจช้าอาจหมดอาจไม่ทันนะจ๊ะ
ทำบุญใดครับผมเนาะ
แล้วก็ถวายสังฆทานเทียนพรรษา
เพราะว่าผมเดินทางมาหนองคาย ตอนใดครับผมผมก็มาทำบุญที่วัดโพธิ์ชัยครับผมเนาะ
ดอกไฟพรรษาเทียนรถสะดอกเคราะห์ บนศาลาพระพราระฆังเงินระฆังทองบนพระอุโบสถ
หรือว่าหลวงพ่อพระใสครับผม
นะฮะจากกทม
นี่ครับ
กรุงเทพมหานครช้างพลังทั่ว นะฮะ
มากราบมาไหว้ครับผมเนาะ
นะครับอนุโมทนาสาธุอย่าลืมต้อนกันนะ
เป็นสิริมงคลครับผม การงานราบรื่น
วันนี้ 30แล้ว
แฟนคลับติดตามหลายๆเด้อ
พรุ่งนี้31
สาธุสาธุ
ใกล้วันเศรษฐีแล้ว
งวดนี้ก็ให้แฟนคลับทางช่อง
อย่าลืมต้อนมาบอกด้วย
ร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ
ระวังทรัพย์สินท่านระวังทรัพย์สินท่านด้วยนะระวังทรัพย์สินท่านด้วย
ถูกหวยกันทุกคนเลยงวดนี้
นะทรัพย์สิน
นี่ครับผม คนหลายมากครับผม
ก็
คนเยอะมากเลย
ตู้แรกบูรณะพระเกศพระเนตรนะครับโอนได้นะฮะ โอนได้นะครับโอนได้เลย ตู้ที่สองที่ดินนะครับที่ดินอยากเป็นเศรษฐีที่นาอยากเป็นราชาที่ดินนะครับ
นี่ครับผม ก่อนอื่นเขามาเอาดอกไม้ธูปเทียนก่อนครับผมเนาะแล้วก็มาหยอดตู้ครับผมทำบุญครับผม แขนน้องคำแพงครับผมทำบุญไปแล้วครับ นี่ครับ
แข่งบุญมาวาสนาแข่งกันไม่ได้นะครับระวังรถสวนนะครับระวังรถสวนด้วย
สาธุปู่ย่าเอ้ย หลวงพ่อพระใสเด้ ลูกหลานเดินทางมาทำบุญเด้อมื้อนี้เด้อ มากราบมาไหว้ครับผมเนาะ มาได้ครับผม ก็ถือว่าบ่ไกลจากบ้านครับผมเนาะ บ้านผมอยู่สกลนครครับผม เดินทางมาเที่ยวกับมาทำบุญประจำครับผม อยู่ไหนน้องคำแพงอยู่ไหนวะ นี่ครับผมนี่ ข้อห้ามครับผมเนาะนี่ครับผม ข้อห้ามครับ ห้ามใส่กางเกงขาสั้นครับผมเนาะ กระโปรงครับ สายเดี่ยวห้ามใส่เด็ดขาดเลย ครับ คำแพงคำแพงมาแล้ว คำแพงมาแล้ว เดี๋ยวก็จะ กราบไหว้ก่อนนะครับผมเนาะเราจะเสี่ยงซิมซี่เบิ่งครับผม17ครับผม3 ปีเนาะมาเนาะ ได้17แล้วครับผมเนี่ย17ครับ ครับผม เห็นปะครับผม17ครับผมเด้อ ลองเบิ่งครับผมเนาะ โอเคครับผม ไหว้พระต่อ กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมเสี่ยงซิมซี่ครับผม บนหาเสื้อครับผม ผมมาเสี่ยงซิมซี่ดูที่วัดหลวงพ่อพระใสครับผมเนาะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ครับผม ผมมารอบแรก ก็ได้17ครับผมเนาะ มารอบ2ครับผมก็ได้17ครับผม มามื้อนี้ครับผมรอบ 3ครับผมเนาะ ก็ได้17ครับผมเนาะบ่น่าเชื่อครับผม มาขอ 3 ครั้งครับผมเนาะหรือว่ามาเสี่ยงซิมซี่3 ครั้ง ได้17ทั้ง3 ครั้งครับผม ผมว่าบ่น่าเชื่อเลยเพราะว่า ผมมาเสี่ยงซิมซี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ครับผมเนาะถ้าแฟนคลับทางช่องจำได้ครับผม ปีแรกก็ได้17ครับผมปี2ก็ได้17ครับผมเนาะครั้งนี้ครั้งที่3ก็ได้17ครับผม นี่ครับ หลังจากเสี่ยงซิมซี่แล้วครับผมเนาะ เดินทางขึ้นมากราบไหว้ครับผม หลวงพ่อพระใส สวยงามมากครับผม นี่ครับ ผู้คนก็หลายมากครับผมเนาะ สาธุสาธุ หลวงพ่อพระใสเอ้ยลูกหลานเดินทางมา กราบมาไหว้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ ขอให้แฟนคลับทางช่อง ร่ำรวยทุกคนครับผมเนาะถูกหวยกันทุกคนเลยครับผม นี่ครับ สวยงามมากครับผม มากราบมาไหว้ได้ครับผมเนาะ อยู่ที่อำเภอเมืองครับผมจังหวัดหนองคายครับผมหลวงพ่อพระใส น้องกำแพง กำแพงจ้า ครับผม ผมกะ จะขอ นั่งไหว้พระก่อนนะครับเนาะ นี่ครับผม ถ้าแฟนคลับทางช่องเห็นคลิปนี้แล้วก็ อธิษฐานกันผมอธิษฐานครับผมเนาะ จะได้ยังกระคอครับผม ครับหลวงพ่อพระใส สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่หนองคายครับผมเนาะคู่บ้านคู่เมืองครับผม ก็นี่ครับผมเนาะหลังจากผมขึ้นไปไหว้ครับผม ขึ้นไปไหว้หลวงพ่อพระใสลงมาแล้วครับผมเนาะ จะมาถ่ายบรรยากาศอยู่ที่วัดโพธิ์ชัยหรือว่าหลวงพ่อพระใสให้ FC ทางช่องเบิ้งครับผม นี่ครับ ผู้คนเยอะมากครับผมวันนี้วันที่ 30ครับผมเนาะ30ครับผมกรกฎาคม2565ครับผม มีอีกเรื่องหนึ่งครับผมเนาะบนหน้าเสื้อครับผม เพราะว่าผมมา เสี่ยงซิมซี่ครับผม3 ปีครับผมเนาะ ปีที่แล้วครับผมผมก็เสี่ยงซิมซี่ได้17ครับผมปีแรกครับผมผมมาครับผมเนาะ ผมก็เสี่ยงซิมซี่ได้17ครับผม แล้วก็รอบนี้ครับผมผมก็เสี่ยงซิมซี่ได้17ครับผมเนาะบนหน้าเสื้อครับ17 3 3 ครั้งครับผมเนาะ มา3 ครั้งกับเสี่ยงซิมซี่ได้17ทั้ง3 ครั้งครับผม สงสัยหลวงพ่อพระใสเพิ่นกะเป็นตัวเลขนำโชคบ่ครับผมเนาะ กับบ่แน่ครับผมเนาะ งวดนี้ก็ลองไปเสี่ยงดวงเบิ่งครับผม นี่ครับผม ตามนี้ครับผมเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม
ยิ่ง ยิ่ง ยิ่ง